สวัสดีค่ะ อันนี้มาเปิดกรุรองเท้า นี่นะคะ ปึ้งปึ้ง อันนี้แค่บางส่วนนะ เพราะว่าก็จะมี ความจริงมีเป็นเกือบร้อยคู่หรือร้อยกว่าคู่ก็ว่าได้ ที่ใส่บ่อยๆนะ อืม อันเนี้ย ก็จะเป็นตัวเนี้ย เอ็ม แอล บี Boston อืม อันนี้ก็ใส่บ่อยอยู่ แล้วก็เพิ่งได้มาใหม่ เอ็ม แอล บี เอ็น วาย อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ ยังไม่ได้ใส่เลย ได้มาเพราะว่าลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เซ็นทรัลออนไลน์นะคะ นี่ยังไม่ได้ใส่ซื้อมา ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ใส่บ่อย อันนี้ Nike Air Force One แล้วก็ก็จะมีเยอะ Air Max เก้าเจ็ด นี่ก็ Air Force One สีดำ แต่ส่วนใหญ่อะกระจิ๊บก็จะ อืม เท้าเล็ก ยาว ยี่สิบสองจุดห้า หารองเท้าใส่ยากมาก ต้องไปใส่ไซส์เด็กไซส์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี อันนี้ อันนี้ถ้าอยู่ในตู้นี้ก็จะคือ อ่า พวกที่ค่อนข้างที่จะได้ใส่หรือใส่บ่อย มันก็จะมีเก็บไว้อีกตู้หนึ่ง นูน อันเนี้ยตู้รองเท้าอีกตู้หนึ่ง อันนั้นจะเก็บไว้ในกล่อง ก็ได้ใส่บ้างไม่ได้ใส่บ้างที่อยู่ข้างใน บางทีก็ลืมว่าซื้อมา บางอันก็ซื้อมาใส่แค่ครั้งเดียว ก็จะมีหมดทั้งของแบรนด์ของไม่แบรนด์ อันนี้ก็จะเป็น Converse ก็อยากใส่สบายๆแต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะ Converse แต่ก็ใส่อยู่ มันชอบกัด อืม และอันเนี้ย ไนกี้ ตัวเนี้ย ใส่ดีมาก ใส่บ่อยมาก ใส่จนเยิน ใส่จน ใส่จนไม่รู้จะเยินยังไงแล้ว ดูสภาพ <laughs> เนี่ย ใส่บ่อยเมื่อก่อนใส่บ่อยมาก ส่วนใหญ่จะของเขาจะเป็นรองเท้าไนกี้เยอะ อันนี้ก็ Nike Nike Air Force One ก็เป็นสีน้ำตาล นี่ก็ใส่ แต่อันนี้คู่ใหญ่ไปนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ รองเท้าแบบไม่มีแบรนด์ แต่ว่าสวยถูกใจชอบก็ซื้อมาใส่ ใส่สบายก็ใส่ ก็ใส่ ใส่สบาย คู่นี้แค่ร้อยยี่สิบเอง แต่ก็ดูดีเยิน <laughs> ไม่ได้ซัก ก็ใส่สบายนะ ใส่ดี ก็ได้ชอบใส่ โอเค อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะต่างๆ ก็จะประมาณนี้ ความจริงในตู้มีอีกเยอะ แต่ว่า พวกรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนวิ่ง แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้วิ่งแล้ว เพราะว่าโควิด โควิดมาสองปีไม่ได้วิ่งเลย แล้วก็ทำให้เราห่างหายจากการวิ่งไป เราก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อรองเท้าวิ่งแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อน ซื้อเยอะมาก นี่ อันนี้ก็ คลังรองเท้า <laughs> ก็จะเก็บไว้ในกล่องในกล่องแล้วก็ก็จะอยู่ในกล่อง อืม ขี้เกียจเอามาดู ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ไนกี้ อาดิดาส ก็มีบ้าง ถ้า อืม โอเค แล้วก็ แค่นี้แล้วก่อนละกัน <laughs> บ๊ายบาย